มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยวอีกแล้วนะครับ เดินมาฝั่งนี้นะครับ หลังจากที่คุยกับลูกเขยนะครับ
พี่นายเหยียบตาให้น้องแล้วบอก
คุยกับลูกเขยนะครับ
แดงไหมแดงค่ะ เอามันลงมานอนนะนี่นะนี่
อืม
อะไร คือนะอยากได้เพื่อนนี่
อืม โอ้ สวัสดีครับ
ครับผม
อ่า คุณลุงทำอะไรครับ
ทำประตูเลื่อนครับ
ประตูเลื่อน
ครับ
แล้วทำไมเป็นไม้นะครับ
เพราะว่าที่ดูนาหมักไม้
หมักไม้บ่ครับ
หมักไม้ไผ่
อ๋อ
เลยทำให้
อืม
ไปละคุณ
เลื่อนได้เนาะครับเนาะ
นี่
ครับลองดูก็ได้ครับ
เอาลุงสีดึงสักหน่อยนะครับ เซิร์ฟเซิร์ฟหน่อยสิ โอ้พอพอพอครับ ปูนมันจะเคลื่อนนะครับ เลื่อนได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปถามเขาว่าเขาจะ แบบเอาแบบมีรีโมทไหม
ครับ
เข้ารหัสแล้วก็นะผมจะได้เดินสายไฟมานะ
ครับ
มันก็ต้องเข้ารหัส เอาโทรศัพท์กดอยู่นู่นเลยฝั่งบ้านทางเข้าห้วยหวดเลย
ไม่มี รีโมทอยู่ในตู้ค่ะพี่พี่
รีโมทรีโมทอะไรครับ
รีโมทในตู้ค่ะ
รีโมททีวีป่ะครับ
แอปเปิลค่ะ
โอ้ นี่ครับ ลุงสีก็กำลังโป้นะครับ
โอ้ทางเดียวลุงเดียวทางนี้ครับอันนั้นเอาไว้ที่มีคนนะ
หึ
นี่จะกินเหยื่อรีบเข้านะนี่
อืม
โอ้ทางนี้นะครับฉะนั้นพอแล้ว
เออนอนนะเด้อ
พี่เดียวไอซื้อสายซื้ออะไรมาแล้วมาแล้วบอก
ยังครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องเอาตังค์ให้ทีเดียวเลยนะ น้องมาง่วง
มันก็ไม่ยากเราก็ออกไปซื้อตรงนี้ เดี๋ยวผม
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องไปซื้อซื้ออะไรมั่งจดให้น้องหน่อย
ผม ครับ
วันนี้ฝนไม่ตกวิ่งได้อยู่
เนี่ยนะครับ
แดดล่ะ
ได้
ลุงสีก็จะโป๊ กำลังโป๊ปืนยึดนะครับ
นอนค่ะง่วงวิ่งขึ้นไปหาบนบ้าน
อืม
เออเออเราก็เด็กที่ไหนมาลง
ตัวนี้เจาะรูเนาะลุงสีเนาะ
มีหน้าแน่เลย
เนี่ยมันมันไหลไปอยู่ครับ
นี่หนูเด็ก
อืม
เนี่ยผมจงไว้ครับ
อืมทางน้ำเนาะ
ง่วงฉันโดนพี่แต้มแกล้ง
ครับ ไหล
เจาะรูยึดแล้วก็รางเหล็กเนี่ยครับ
เวลามันเวลา เวลาเลื่อนนี้เราต้องใส่ใส่ใส่หน่อยนึงไม่
โอ้ยไม่ทันได้กินนมเลยหลับแล้ว
รับเลยได้พี่นา
กีบๆนะ
อ๋อ
มันต่ำตัวนี้หมดบุตรติตักตักนะ
เอ้ยเอาบุญหลงกินลูก
ใส่ จะมาที่มันที่พลาด
ง่วงอย่างแรงวิ่งขึ้นไปหาแม่
ครับ
ใส่คือนี้ทางนี้ก็ไม่มาเตะมา
อืม
มันก็ลูดไปแหละ
นี่คือระบบประตูนะครับ
รอดครับ
ถ้าท่านสนใจก็ สั่งได้ตรงที่ลุงสีนะครับนะ ส่งไปบอกลุงสีไปติดตั้งเลยบอกครับ
ครับ
ประตูรุ่นนี้เนาะ
ครับ
แพงไหมครับกี่แสนครับ
<laughs> วันสองสามแสนเหรอครับ
สองสามแสน
ครับ พอพังไหม
ฟังอยู่ครับแต่ฟังยาก
ฟัง
นะครับนะก็คุณประโยชน์มันก็ ท่านลองเข้าไปดูในคลิปนะครับช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับทำไมถึงมีรั้วนะครับ เด็กเยอะนะครับเด็กเยอะ อืม ช่วงนี้ก็แดดออกแล้วนะครับ ก็เริ่มสงบแล้ว ก็จะมีบุญหลงนะครับ นี่ บุญหลงนี่ลุงศรีบอกว่า เป็นหมาลืมตีนโอ้วัวลืมตีน <laughs> แต่ก่อนนอนกินนอนกับลุงหลงไอ้ลุงศรี เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่นี่ประจำแล้วครับอ้วนตุ๊บเลยครับหลง บ่แม่นได้เบิ่งแล้วเอาค้อนไปมันมั่งกันประตูลุงศรี บุญหลงเอ้ย นะครับนะ
เออไม่ยังไงฮะ กินนมบ่ลูก
มันก็ดีเฮ็ดเฮ็ดกันเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมาทางอื่นมาเนาะเฮ็ดมัดเนาะ
เออ
บ่แม่น
กันเขากันมูนี่ล่ะ
อืม
จ้อยพวกมูนี่ล่ะ
ไปไกลแม่นบ่
แม่น
เป็นประตูไม้นะครับ ใช้ล้อเลื่อนนะครับ อันนี้ลุงศรีก็กำลัง โป๊ปูนให้มันแน่นนะครับ <coughs>
น้ำลุกเลยนะ
ตรงกลางตรงปลายปูนล็อกๆไว้นะครับส่วนตรงปุ่นนะ
เลยครับ
ตัวปลายปุ่นนะครับ ยังขวะนะครับ ล็อกฝั่งตรงปุ่นอีกจักห้าสิบเซนครับ
ครับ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  ล็อกมาพี่น้องครับผมว่า
ครับ จักห้าสิบหกสิบเซน
การเคลื่อนเออ ครับครับ ได้ปูนยังเหลืออยู่ครับ
เฮาเฮาบ่ได้วางแผนนั่นฝังเล็กตะกี้นะเอามาเจาะฝังน้ำลังนะมัน
ครับ
มันโยกได้อยู่แล้วล่ะ อืม
ที่ว่าเสือไปข้างนอก
อืม
เสือมัน
เขาเว้าเขาเว้าอันนี้มีมีคนเว้าลุงศรีย่านเมียแม่นหรือบ่ครับ
ครับ
อันคนทาสีอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์หน้าเว้าครับ
ครับยากครับ
อัน เฮาตั้งชมรมเถอะ
ต้องรู้ได้คำเดียว
ตั้งชมรมคนย่านเมียนี่แหล้วคนรักเมียว่านะ
ต้องชุบลมพยานบ่
ตั้งแล้วก็ต้องย่านแล้วครับ เมียยังก็เว้ายังก็เชื่อแล้วครับ
ครับผมหรือบ่
บ่ครับบ่ถึงขนาดนั้นครับแต่ก็ ก็ต้องเชื่อเพิ่นได้
หรือว่าไผช่างเดี่ยวพาผมย่านผมก็ย่านเนาะ
อืม หามันครบหกคนเด้อ
ครับ
มันยังมีส่วนได้เข้าธกสได้นะคุ้มค้ำประกันกันคนละสามคนนะนะ
ครับ
เข้าเป็นชุมรมเลย ก็ล็อกไว้นะครับ อ่าแดดมาแล้วนะครับโอ้ พี่น้องเอ้ย
แดดแน่เสียหญ้ามะเขือนี่
เอายายมาเสียอยู่บ่มื้อนี้บ่
บ่ได้มามื้อนี้
เอา
มาคือมาครึ่งมื้อง่ายได้จังสิมามื้อนี้
บ่ อืม
ไปทำธุระ ก่อนตอนเช้า
ครับ
ตอนบ่ายจังสิมา อาจารย์ก็เอาคุณโกะมาอีกแล้ว
อืม เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆของลุงสี ซึ่ง ต้องเอาขี้ดินทรายมาเข้าไว้เข้าไว้ข้างในเนาะในมุมมันนะ
แม่นมาให้มาให้มาลิน
มันเล่นแล้วมันเวลามันถ่ายมันอย่างมันเล่นไปถ่ายในหมาแมวนะ
แม่น
คือเฮือนอาจารย์ที่ผมไปเฮ็ดไฟนะอยู่บ้านจันเพญนี่นะ นี่ครับโป๊เพื่อจะล็อกนะครับ
เด้ตายก็มี
เพิ่มความแข็งแรงนะครับ
สั่งให้เอามาลินในคอกนี่เนาะเดียว
ครับ มาจากสองรถ นี่ นะฮะเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวรอให้มัน
แห้ง
แห้งนิดๆแล้วก็เอาฟองน้ำลูบ
มันมา
นะครับ ป้าเสือลุงสีคือเดียวกับดอกไม้เลยเนาะ
ครับ
สีม่วงอำลำเลย เราก็จะมีกิจกรรมทำทุกวันนะครับซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือ มันเป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะครับ สบายๆเรียบร้อยนะครับ รอให้อีกสักประมาณชั่วโมงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับชมแล้วกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ